สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเซลจูมีส่งมอบรถใหม่ป้ายแดงนะคะ จะบอกว่าคันนี้น้องเดินทางนะคะ จากอุดรธานีนะคะ มารับรถเองกับจูถึงโชว์รูมเลยนะคะ นี่เลยจ้าคู่รักนะคะ ที่มารับรถกับจูนะ น้องตีแล้วก็น้องคะนิ้งนะคะ เดี๋ยวมาถามความรู้สึกน้องทั้งคู่กันนะคะ ว่าออกรถกับพี่จูเป็นยังไงบ้างแล้วก็เจอพี่จูมาจากช่องทางไหนคะ
ช่องทาง TikTok ค่ะ เห็นพี่จูไลฟ์สดอยู่ค่ะวันนั้นก็เลยทักเข้ามาสอบถามค่ะ
แล้ว แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาออกรถกับพี่จูคะ
เพราะว่าพี่จูบริการดีมาก เป็นกันเองมากค่ะ มีคำปรึกษาอะไรดีๆพี่จูแนะนำหมดค่ะ ถ้าทุกคนอยากออกรถมาออกกับพี่จูได้เลยนะ
นะคะ
เยี่ยมมาก
เยี่ยมมากเลยใช่ไหมแล้วก็ผลไฟแนนซ์เป็นยังไงบ้างลูก
ใช่ อนุมัติไวค่ะ 3-4 วันก็รู้ผลแล้วค่ะ
แล้วรถเป็นไงแต่งไวไหม
แต่งไวมากค่ะ ทุกอย่างไวหมดค่ะ
อัปเดตให้ <laughs> อัปเดตให้ตลอด
ใช่ค่ะ พี่จูแบบดีมากค่ะ ไม่เคยเจอเซลล์ที่มันดีขนาดนี้มาก่อน
เราคุยกันนานไหม
เป็นปีเลยค่ะ
เป็นปีนะใช่ไหม
ใช่เพราะว่าพี่จูให้คำปรึกษามาเป็นปีเลยค่ะ
จริงๆน้องผิดหวังมาแล้วรอบหนึ่งด้วย
ใช
ใช่ค่ะ
่
เป็นไงบ้างตอนนั้น
ตอนนั้นเฟลมาก
เร็วมากไม่อยากได้อะไรเลยตอนนั้น
ใช่ไหมแล้วก็อันนี้ก็เหมือนมาสู้ใหม่
<laughs> ใช่ครับ
แล้วก็ลุ้นมาก
ใช่ลุ้น
ลุ้นมากแต่ว่า
พอพี่จุเป็นไงบ้าง
แต่เชื่อมั่นในพี่จูค่ะ ว่าผ่านแน่นอน
แล้ว พอผลผ่านเป็นไง
กรี๊ดแต่
กรี๊ดแตกจ้าแต่ขอโทษนะจ๊ะเซลโทรไปไม่รับจ้า ไม่รับค่ะนะคะ
เซล ตื่นเต้นกว่า
เออ เออ
เซลตื่นเต้นกว่าเจ้าของรถ
แล้วก็เดินทางมารับรถเองจากอุดรด้วย
ใช
ใช่ค่ะ
่ครับ
นะคะแล้วเดี๋ยวขับรถไปไหนต่อ
กลับพัทยาค่ะ
ไปพัทยาครับผม
ไปหา
หาคุณพ่อ
ไปหาคุณพ่อ
ไปหาคุณพ่อก่อนแล้วก็ค่อยกลับอุดรกันเนาะ
อุดรนะครับผม
ใช่ค่ะ
ยังไงพี่จูก็ขอบคุณนะคะทั้งน้องตีแล้วก็น้องคะนิ้งมากๆด้วยนะคะยังไงก็ขอให้รถคันนี้นะคะเอาไปทำมาค้าขายเนาะ
ขอบคุณครับ ครับ
ให้มีเงินมีทองเฮงๆรวยๆนะคะแล้วก็มีงานทุกวันขายหมดทุกวันนะคะแล้วก็ปิดจบรถไวๆด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่จูนะคะ
จะบอกว่าวันนี้นะคะคือน้องแบบน่ารักมากนะคะคุยกับจูมาเป็นปีเลยแล้วก็ตัดสินใจมาออกรถกับจูนะคะก็ขอบคุณน้องทั้งคู่มากๆเลยแล้วก็ขอให้รถคันนี้ เดินทางขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางด้วยนะคะยังไงวันนี้จูแล้วก็น้องตีน้องคันนี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวมาเจอกันอีกคลิปค่ะว่าจูส่งมอบรถที่ไหนวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ